ได้อยู่มั้ง มันออกบ่ได้ มันคาไหล่มัน มันออกบ่เป็น มันออกได้ เอ้ย มีขามัน
งัวคาฮั้วจ้า
มุนมุน เอ้า อะไรออก
เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ได้ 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 สบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุง เบิดสุขุสุคน มาเบิ่งดูลูก ทิด งัวคาฮั้วลูก งัวคาฮั้ว นี่นะ นี่นะ มันมักหมุนฮั้ว มันก็คาฮั้ว เบิ่งแน่น่ะ ขนาดฮั้วนี่แน่นมาแน่น มันยังเข้าได้น่ะ ว้าว มาเบิ่งดูลูก โอ้ ลูกชายข่อย สบายดีลูก จักงัวไผละ บ่จักคือกัน
นั่นแหละ ดื้ออะไร อยากกินข้าวก็
จังแม่นดื้อเนาะ เหลือมะเขือแล้ว มะเขือแล้วแดงนะทิด
มันออกได้อยู่มั้ง มันออกบ่ได้ มันคาไหล่มัน มันออกบ่เป็น มันออกได้ เอ้ย มีขามัน
งัวคาฮั้วจ้า
มุนมุน เอ้า อะไรออก
เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ได้ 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 โอ้ย นั่น นั่น
เอามาเลยกัดหัวเดียว
แม่ว่าหมากอันนั้นได้ลูก คือกินนะ คือเห็นอันต้นอยู่ เขาเอาไปนึ่งกินแล้วบ่วะ บ้างน่ะ มองขึ้นในจอยน่ะ ออก
มันเฮ็ดหญ้าดกเลย หญ้าดก เขาก็เขียว
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลมเย็นใช่ปะ
ลมเย็น
เขากำลังเขียว
มันออกได้แล้ว ไปแล้ว
นัดไว้ ยามหน้าเขาก็ปล่อยเนาะเนาะ
เออ งัวเราเองนั่นแหละ
งัวเองบ่ คือบ่เข้าไปทางนั้นซั่นนะ ได้กิน
เอ้า หมุน หมุนกินอยู่นี่
โอ้ แต่มันเคยหมุนเข้าไปแล้วนี่
โอ้ มันกินข้าวแล้วจะเบิดน่ะ
มันเคยกินแล้วนะ ฮอยมันกินว่าไง
เออ
อิ่มเลยเติบเลย
เอ้า ใช่งัวในนี่แล้ว มันหมุนออกนี่ใช่เหรอ
โดดออกเลยอะ
ฮะ
มันเอาจับน่ะ มันโดดออกเลย
มันคือเก่งแท้
ไปกินแล้ว
ฮะ
เอามาจับ มันโดด มันโดดเข้ามาเลย
บ่
มันโดด งัวน่ะโดดได้สูงๆ เลยงัวเลย
โอ้ บ่ได้เลยละ ยังอยู่เว้ย
พอน้ำพอดี
ลองไล่มันก็มันโดดออกเลย
ไปเบิ่งหน่อยค่ะ มันคือเก่งแท้
มันจนมุมเนาะ มันโดดแล้ว
ลมแฮงเลยพ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นเย็นเนาะ ออกแล้วลูก มันออกแล้วลูก มันออกแล้วลูก
มันหมุนออกบ่
มันออกแล้วบ่ ออกเชย เออ มันมึนอีหลีเนาะ หมากได้ได้ทิน เพื่อนโตนะครับ เบิ่งดูค่ะ คือเห็นน้ำต้นอยู่ ว่าถ้าบ่มีคนกินเลย เอามานึ่งกินดู หมากไอ้นี่ หมากตำเต้า หมากตำเต้า มันเน่าเฮ้ยน่ะ หัวแล้วก็คือดีอยู่ งัวก็ยังหมุนเข้าเนาะ มันน่ะ แต่จริงน้ำมาจับอยู่ ใบตองมาแต่ไสสะนี่ โอ้ มันหมุนไว้นี่ อ๋อ มันหมุนออก โอ้ ป้า งัวชัดเก่งเนาะ ขนาดน้ำมาจับได้นี่ โอ้ ทางกะเปื้อนเปื้อนให้ปลาลุงเลยพุ่นน่ะ ใช่ละ ลูกชายข่อยนี่ ฮะ โดย โดย ฮะ เอาแม่บ่ฮู้อันเบิด เจ้าไปซื้อไป เจ้าไปซื้อ เอาไปจิอ้าปากปองๆ แม่บ่ฮู้เนาะว่าอันเบิด เจ้าก็ไป เออ ชุดโตสิพากันแต่งกินหยังกินเมี่ยงบ่ แม่เขากำลังลุดๆ มา งัวก็ได้ เอาไว้ลูก เมีย
เห็นอยู่น่ะ
เมีย
ยาง
ยายัง
ผมจะพันเหรอ
20,000.
เปียกๆ แล้ว
เปียกแล้ว แม่ซักผ้าเนาะ มันอยู่ในกระเป๋ากระโปรงแม่ เอา
เมีย
เอาเทือนบ่พอ
มันพอเขาซื้อกินสิ ไปยินไปไปน้ำเลยฉันตาทาเลยนะ
หันไปก็ซื้อแล้ว
ซื้อกินเมียงเขาสิกินบักนาว
เออ
มะนาว มะนาว
ค่อยขับเด้อ ล้มเด้อ มันมื่นได้ลูก
ตุ่มได้เนาะ รถคือบ่ล้างวะ
เอาเจ้าบ่ล้าง เจ้าก็ล้างกว่า แม่บ่ล้างกะ
เออ เอา
ไปซื้อแป้งนัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อแป้งนัว มึงเฮ็ดหยัง มึงสิเอาหยัง ตกขี้ตมแล้วโห โตสิเอาหยัง โตสิเอาหยัง แม่บักเขือคนนะ ตำบักหุ่งแล้วเนาะ โอ้ เราสิมาง่ายครับ เราไปพาลูกเราไป นี่บักเขือกำลังเหลืองกะ เออ
พอดีจะตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งไป
ไปเสริมดั้งมาติ
เออ
พอดีเหลืองเนาะ
เขานางงามแท้
เบิ่งหากะดั้งตัวนะ
ตาพอดีดำ
มันยังบ่ยุบเนาะ
บวมแฮงเลย บวมแฮง บวมแฮงอีหลี
ถ้าเบิ่งของกันว่ามันสิบวมส่ำใด
หากนี่ยังบ่เห็นฮอยบวมเลย ของกันช่ำนี่เห็นฮอยบวมขึ้นเลยเนี่ย
จะเจ็บละ
คุณเบิ่งค่ะ นั่งลงดู เธอยังบ่เห็นหม่องบวมอยู่
นี่เด้อ
เออ น้อยเดียวเนาะ จักแล้วบืนเบิ่งบืน
แล้วขูดแห้งเลย แบบว่าขูดอันเก่าออกค่ะเด้ ปุ๊บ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 ค่ะ ปุ๊บ พ่อแม่พี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาข้าวเขียวงามงามเนาะ
ข้าวงามงาม
เออ ข้าวงามมาเลยเหรอ
มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้ออยู่แล้วป้า บรรยากาศ
ນີ້ປ້າລຸງເອີຍ ເພາະຢາກງາມ ໄປເຮັດຫູດັງມາ <laughs> ເພາະຢາກງາມ. ດຽວ FC ຊິວ່າ ເປັນຫຍັງຄືອັນລົງຄລິບໜ້ອຍເດີ ບາງເທື່ອເນາະ ສາວທອງບໍ່ໄດ້ໄປໃສນີ້ກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນເຈັບລະ ມັນຫາກະມື້ແລກເດີ ຂອງສາວທອງມື້ແລກ ຂອງນ້ອງນີ້ໄດ້ອາທິດລະບໍ່?
ອາທິດໜຶ່ງ 8 ມື້ນີ້ລະ
ອາທິດລະແລ້ວເນາະ ຂອງໂຕ ຂອງສາວທອງມື້ແລກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມເຈັບມາແລ້ວເນາະ ເລີ່ມເຈັບແລ້ວ. ຢາກສວຍຈ້ະ ເພິ່ນເອົາຫຍັງ
ກະດູກອ່ອນຫຼັງໃບຫູ
ກະດູກອັນອ່ອນຫຼັງໃບຫູມາອັນໃສ່ປາຍມັນເນາະ. ຄວາມຢາກງາມ ຢາກງາມ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິງາມຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ມັນຍັງ
ເພາະວ່າ
ເລີ່ມບວມແລ້ວ
ເນື້ອມັນໜ້ອຍເດ້ ຂອງສາວທອງນີ້ ເນື້ອມັນໜ້ອຍ ເນື້ອມັນໜ້ອຍ ມັນອາດຈະບໍ່ໄດ້ສູງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າເນື້ອມັນບາງ.
ຈະມູກບາງ
ຂະໜາດຫຼັງໃບຫູຍັງບາງ ເພິ່ນວ່າ.
ເອີ
ບາງບາງເພິ່ນວ່າ. ສາວທອງໄປເຮັດຢູ່ຄລີນິກ ອີຫຍັງວະ
ໄອລິດ ບິວຕີ້
ຄລີນິກໄອລິດ ໄອລິດເນາະ ໄອລິດ. ທອງໄປເຮັດ ຕອນແລກເຮັດ
ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ
ນ້ອງສາວເຮັດແລ້ວ ມາບັດນີ້ສາວທອງກະຄືຢາກເຮັດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ມີເງິນ ໄດ້ຢືມເງິນເຂົາໄດ້ <laughs> ແບບຢາກງາມຫັ້ນນະ ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດກໍເລີຍແບບຈັດໄປ ຢ້ານກໍຢ້ານ ພໍໄດ້ເຂົ້າອັນຫາໝໍແຫຼະ ຄວາມຢ້ານນະ ມັນກໍມີ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ສົນແລ້ວເນາະ ຈັບແລກຢາຊາເຂົ້າໄປກໍ ໂອ້ຍ
ຮຽບຮ້ອຍ.
ໃຫ້ກວ່າກຣີດອັນ
ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດນະ
ອາກາດເຢັນດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ ເຢັນແບບ
ເບິ່ງແດ່ ເບິດ ເບິດມື້.
ໂອ້ ເຈັບ ເຈັບສອງເທົ່າ ເຈັບຫູແດ່ ເຈັບດັງແດ່.
ໃຄຢູ່ບໍ່ໄດ້ນອນຕະແຄງ ອັນນີ້ກັນມັນເຈັບຢູ່ນີ້ເດ້ ນອນກໍເຈັບ.
ແມ່ນ ເຈັບຢູ່ນີ້
ຍັງບວມຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ມັນເຊົາແລ້ວ.
ໃບຫູນີ້ ເພິ່ນເອົາໃນຫູເລີຍຂ້ອຍ.
ເອີ ເອົາກະດູກອ່ອນ
ເອົາກະດູກອ່ອນຫູເລີຍ. ພວກເຈົ້າເພິ່ນເອົານີ້ເນາະ ຂ້າງຫຼັງໃບຫູເນາະ.
ເອົາເນື້ອເຍື່ອ ເນື້ອຂູດເອົາຊື່.
ຈັກເພິ່ນເອົາແບບໃດແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້.
ໄດ້ຍິນສຽງຂູດ
ໄດ້ຍິນແຕ່ວ່າປາດຊົ່ວຊົ່ວຊົ່ວຢູ່.
เสียวจิเป่งเลย
เขาน่างามแท้นี่
เจ็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นแต่ได้เขาหลายอยู่นะหมองนี้ครั้งได้เพียงกันแบบ
เบิ่งเขาก็งามงาม อันที่เพิ่นอันปิดไว้นี่ก็บ่ฮู้ว่าปิดเพราะหยังได้นี่
ชับเลือด
เออซับเลือดบ่อย่าเลือดย่อยลงมา
แม่น
อ๋อ เพิ่นก็เลยปิดไว้
หักกันแค่ในบ่ได้มีเลือดเลย ติดมันนิดเดียว
บ่ เพิ่น ลูกไปมาเลย
ฉันละชัวแผลเออแผลบ่มีเลือดเหรอ
แบบว่า จะออกมาสิเป็นจังใดแล้วยังบ่ฮู้
<laughs> ยังบ่ได้แก้เฟือก
ได้อาทิตย์หนึ่งไปเปลี่ยนเฟือก แล้วเพิ่นก็ใส่เฟือกต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้ 14 มื้อ 14 มื้อตัดไหมวันนี้
บ่ให้มันขยับ เขาคิดถูกแล้วล่ะ เพราะว่าหนทางบ้านเฮามัน
มาขี่รถทางมาทางบ้านเฮานะ โอ้ แบบว่า แบบมันเต้นนะ ข้อยจองรถไว้จังซี่ละ แบบบ่อยากให้มันแบบสะเทือนหลายนะ แบบโอ้ สุดยอดเลย
เขาเฮ็ดหยังคือลกหญ้าบ่
กลัว แล้วปั่นข้างหน้าแล้วเฮ้ย
อู้ พันนาขาด ฝนตกหลาย
ความอยากสวยอยากงาม กินหิวข้าว แต่ว่าบ่ฮู้สิกินกับหยัง กินโจ๊กก็คือบ่ได้กินนี่แหละ
อิ่ม
บ่อิ่ม ไปต้มข้าวกิน ต้มข้าว จักสิกินได้จักมื้อแล้วนี่ แค่มื้อเดียวก็ยังคิดอยากกินข้าวเหนียวจ้ำตำบักหุ่งเด้ว่ะ ตอนมันหิวเลย ตอนมันอยากนี่ สิละอยากงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง โสดแล้วก็อยากงามได้บัดนี้นะ ก็เลยไปเฮ็ด ไปอัน ถ้าผู้ใดสนใจอยากไปเนาะ ถ้าบ้านเฮานี่นะ ถ้าสนใจอยากไปนะ ทักมาถามได้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวทองสิแนะนำให้ไป แบบว่าจักดีบ่ดีได้ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมันเนาะ อันเรื่องดีหรือบ่ดีนี่ก็บ่ฮู้คือกัน
แล้วแต่
ดวงไผดวงมันแล้วกะ เพราะว่าหมอนี่มันสิบ่แม่นหมอประจำเด้ มันสิเป็นหมอแบบ คล้ายๆแบบเพิ่นเรียกมาสินะ แบบบ่แม่นหมอประจำเลย คล้ายๆแบบว่าถ้ามีคนเฮ็ดกะหมอก็มาแบบว่าแล่นคลินิกนั่นคลินิกนี่ แบบว่าแค่นัดอันนั้นซื่อๆ นัดแบบว่า นัดมื้อนัดเวลากับเพิ่นซื่อๆ ยังบ่ได้มีไผเห็นได้นี่ เดี๋ยวให้ FC เบิ่งก่อนมันสิเน่า <laughs> ก่อนเบ้าตาสิเน่า บ่ฮู้ว่าสิเน่าคือมาปาดบ่
กันซ้ำแฮงอันนี้ เจ้าได้กันมักซ้ำเนาะ ตำได้หนึ่งก็ซ้ำ
ซ้ำคือกัน กันก็ซ้ำเลือด แต่ว่าในหน้าบ่ฮู้ว่าสิซ้ำบ่ เพราะว่าก็แต่ตำมีสังกะซ้ำคือกันในแขนในหยังนี่
ຊ້ຳງ່າຍ ປູຈັກຊ້ຳບໍ່ຊ້ຳແລ້ວ ອັນນີ້ກໍຊ້ຳ ຄໍດຳໆ.
ໃຫ້ກົວອີສັງອັນນີ້ ເບິ່ງຄ່ະ.
ເພາະວ່າເມື່ອກ່ອນມັນບວມໝ່ອງນີ້ເນາະ ອັນທີ່ເຂົາຂູດນະ.
ເບິ່ງຄ່ະ.
ແລ້ວມັນກໍລົງມາຊ້ຳຮອດນີ້.
ໂອ້ ດຳຂຽວເບິດໝົດກະ.
ຕອນນັ້ນມັນບວມຢູ່ນີ້.
ເພິ່ນເອົານີ້ເນາະ ເພິ່ນເອົາຢູ່ນີ້.
ບວມນະ ບວມຢູ່ນີ້ ແຕ່ມັນລົງມາຊ້ຳຢູ່ນີ້.
ເພິ່ນເອົາຢູ່ນີ້ ນ້ອງສາວນີ້ເພິ່ນເອົາຢູ່ນີ້ນີ້ ແຕ່ສາວທອງເຂົາເອົາຫຼັງໃບຫູເລີຍ.
ຊ້ຳ ແລ້ວ ອັນບວມມາບວມຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍມັນກໍຊ້ຳຢູ່ນີ້.
ຢູ່ສອງຄົນ ຕິດແຜ່ນຈະວູບເຈີເວີຢູ່.
ດຽວນ້ອງອັນນ່າ ວາສະໜາກໍຢ້ານແລ້ວບັດນີ້.
ວາສະໜາວ່າດັງ ດັງ ດັງ ດັງວ່າ ອາ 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 ວ່າ. <laughs> ວ່າ ໂອເຄ ສະປາລຸງເອີຍ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກເນາະ.
ສະອອນເຂົ້າ.
ໂອ້ ສະອອນເຂົ້າເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນະ ລົມກໍເຢັນຫ້ວຍ ຫ້ວຍຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ນີ້ອາກາດດີອີ່ຫຼີມື້ນີ້ນະ ຄັກ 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 ຄັກ. ນອນຢູ່ກະບໍ່ໄຫວ ເຈັບ ນອນຍຸບ ຍຸບ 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 ຍຸບ. ໂອ້ ຢາກງາມກໍຕ້ອງອົດທົນ ຕ້ອງທຳໃຈ ນັ່ງນຳນີ້ກໍຄ່ອຍໂອນະ.
ບໍ່ຂາດໂຕອີກບໍ່?
ຂາດກໍຊື້ໃສ່ເຂົາໄດ້ຈ້ະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຢ້ານອັນຊື້ໃສ່ກໍຕ້ອງເຈັບນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າດັງຫັກກວ່າເກົ່າ. ໂອ້ ຢາກງາມຈະກະຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ປ້າລຸງເອີຍ ຫາເງິນຫາຄຳມາຊື້ແບບ
ຫຍ້າກົບໃສ່ອຽນຂຶ້ນ
ຄ້າຍໆແບບ ຊື້ຊີວິດໃຫ້ເຈົ້າຂອງກ່ອນ ໄປຢາກວ່າໄດ້ໃດກໍວ່າແລ້ວເນາະ. ໄປ ໂອເຄ ສະປາລຸງເອີຍ ຄລິບນີ້ສາວທອງກໍຂໍຈົບຄລິບໄປແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວທອງຄືເກົ່າເດີເນາະ. ດຽວໄປຕິດຕາມເບິ່ງວ່າ ພໍມັນເຊົາແລ້ວມັນຊິງາມບໍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນຊິເຮັດກະຖ້າເບິ່ງຂອງສາວທອງກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫາຍໃຈກະຊິແບບຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ເຂົາອຸດຈະມູກຂ້ອຍໄວ້. <laughs> ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ.